สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องส่องหวยนะครับ มาส่องเลขเด็ดกันต่อนะครับกับช่องส่องหวยนะฮะสำหรับช่องส่องหวยนี่ก็จะมี เลขที่จะมาจากการคำนวณนะฮะคำนวณสูตรหลายๆสูตรนะฮะ ก็ มีหลากหลายนะครับสำหรับสูตรนะฮะ สำหรับวันนี้นะฮะ จะมาดูชุดสามตัว สูตรผสมกันนะฮะมันจะมีแค่สองหางเองนะฮะ ว่าจะเด็ดแค่ไหนก็ลองไปตามดูกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปตามดูสูตรนะฮะขอเล่าความฝันนิดนึงนะครับเมื่อคืนนี้เองนะฮะที่แอดฝันนะครับ เผื่อว่าใครจะมีโชคแล้วก็เอาไป ตีเป็นความฝันใครที่ตีเลขแม่นๆก็ลองดูนะครับ แอดฝันว่าได้ขับรถให้กับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนั่งนะฮะ ลองดูนะครับลองตีกันดูแล้วก็ไปดูการคำนวณเลขชุดสามตัวนี้ฮะอาจจะเข้ากับเลขนี้ก็ได้นะครับลองไปดูกันนะครับไปดูที่ห้องคำนวณกันเลยนะครับ มาดูการคำนวณกันนะครับสำหรับเลขชุดสามตัวนะฮะ ชุดสามตัว เป็นสูตรผสมนะฮะ สูตรผสม แบบข้ามงวด สองชุดด้วยกันนะครับนะฮะ ชุดสูตรผสมข้ามงวดนะครับแล้วก็จะเป็น มาดูที่ข้อมูลสูตรนะครับ ข้อมูลสูตร ชุดนี้ก็ยังเป็นสูตรต้นฉบับนะฮะ เพราะว่าทุกสูตรนี้จะคิดขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยฮะ ไม่มีการซ้ำเก่านะฮะ ยกเว้นว่าสูตรที่จะใช้ เลขปรับสูตรเนี่ยจะ เอาชุดเดิมมาแล้วก็แก้ไขนะฮะ แต่นี้ทำใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ มาดูที่ข้อมูลหลักร้อยนะฮะ ข้อมูลหลักร้อยนี้เราจะใช้เลขหลักพัน บวกกับ ร้อย บน พันบวกร้อยนะครับของงวดที่หนึ่ง งวดหนึ่งแล้วก็บวกด้วย หลักแสน บวกด้วยหลักแสน ของงวดที่สอง นะคือข้อมูลของหลัก ร้อยนะฮะ มาดูข้อมูลหลักสิบกันครับ ข้อมูลหลักสิบ จะอยู่ที่ เลขหลักสิบล่าง หลักสิบล่างนะครับแล้วก็บวกด้วย หลักหน่วยล่างนะฮะ สิบล่างหน่วยล่าง ของงวดที่ หนึ่งนะฮะ แล้วก็ไปบวกกับ ร้อย ร้อยบน แล้วก็บวกด้วยสิบบน ของงวดที่ สอง มันก็มี เท่านี้ฮะสำหรับ มาดูที่ข้อมูลหลักหน่วยนะฮะ ข้อมูลหลักหน่วยนี้ก็จะอยู่ที่ เลขหน่วยหน้า เลขหลักหน่วยนะครับสองสามสามตัวหน้า ครั้งที่สอง ของงวดที่หนึ่งด้วยนะฮะครั้งที่สองของงวดที่งวดที่หนึ่งนะฮะ บวกกับเลขหลักสิบ ของสามตัวหน้า ครั้งที่หนึ่ง งวดที่สอง แล้วก็บวกด้วยคงที่ หนึ่งเนี่ย แต่ครบแล้วครับสำหรับข้อมูลของ ข้อมูลของเลขหลักหน่วยหลักสิบ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะฮะแล้วก็จะมาดูการคำนวณกันเลยครับดูการคำนวณนี้ก็จะเริ่มจากการ ไปนำเอาตัวเลขนะฮะ ที่เป็นผลการออกรางวัลนะครับตั้งแต่งวดประจำวันที่สิบหก สิบหกนะฮะสิบหกเดือนเก้าเลยนะครับ เลขที่ออกรางวัลที่หนึ่งนะครับศูนย์เจ็ดสี่ หกสี่หกครับแล้วก็ สองตัวอยู่ที่ห้าแปดนะฮะสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง เจ็ดสี่ศูนย์ครั้งที่สองห้าหนึ่งแล้วก็สองฮะ มาต่อกันที่งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบเลยนะฮะ หนึ่ง เดือน สิบฮะ แปดเจ็ดหก เก้าเจ็ดแปด สองตัวก็อยู่ที่เจ็ดเจ็ดนะสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง แปดสี่แล้วก็สามครั้งที่สองก็คือ ห้า สาม สองฮะ มาดูต่อกันที่งวดประจำวันที่ สิบเอ็ดงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบฮะสิบหกเดือนสิบครับ เลขที่ออกก็คือห้า ศูนย์เก้า หกเก้าหกนะ งวดที่ เลขสองตัวท้ายก็อยู่ที่หกหนึ่งนะฮะสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง เก้าห้า แล้วก็ห้านะฮะครั้งที่สองก็คือ ห้า สาม หนึ่งฮะ ห้าสาม หนึ่งฮะ ต่อไปเลยนะครับงวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนสิบเอ็ด หนึ่งเดือนสิบเอ็ด เลขที่ออกก็คือสาม สี่ห้าแปดเก้า แปดครับสองตัวท้ายอยู่ที่แปดเจ็ดนะฮะสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอยู่ที่ สี่สี่เก้าครั้งที่สองก็สามสองแปดนะ งวดประจำวันที่ สิบหกเดือนสิบเอ็ดนะ สิบหกเดือนสิบเอ็ด สี่ห้าแปด หนึ่งสี่ห้า สาม สองตัวอยู่ที่สามเจ็ดครับสามเจ็ดสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือ อ่า หก ศูนย์สองครั้งที่สองก็คือ สองสี่สองครับ ได้ครบแล้วนะครับ เมื่อครบแล้วเราก็จะไป คำนวณกันครับงวดต่อไปที่เราจะหาก็คืองวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบสองนะเขียนไว้ดูเลยนะฮะ นี่นะ คืองวดที่ต้องการหาอยู่นะฮะ มาดูสูตรหลักร้อยกันครับ นี่นะครับหลักร้อยนะฮะการหาหลักร้อยก็คือ อาจะใช้ หลักพัน บวกหลักร้อยบนแล้วก็ ของงวดที่หนึ่งนะฮะ คือตัวไหนครับตัวนี้ครับหลักพันนะฮะ หลักพัน บวกกับ ร้อยบน ใช่ไหมฮะหลักพันกับร้อยบน ไม่ใช่หลักร้อยนะฮะอาจจะดูผิดไปหรือเปล่าฮะ หลักพัน บวกกับหลักสิบบนนะฮะ หลักพันบวกกับหลักสิบบนนะครับแก้ไขตัวนี้นะครับ ตัวเลขอาจจะผิดนิดนึงนะฮะหลักสิบนะครับ หลักพันบวกกับหลักสิบบน นะครับแล้วก็บวกด้วย หลัก หลักพันบวกหลักสิบบน หลักพันบวกกับหลักสิบบนแล้วก็หลักบวกด้วยหลัก แสนของงวดที่สองนะงวดที่หนึ่งบวกหลักแสนของงวดที่สองนะถูกแล้วฮะ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เราก็จะไปวางที่หลัก ร้อยเลยนะครับ หลักร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ตามนี้ครับ บวกกันดูครับชุดนี้นะครับก็เป็นสี่บวกกับสี่ได้แปดครับแปดบวกกับแปดได้สิบหก วางที่หกเลยครับมันจะได้ตัวเดียวนะฮะ เลขหลักร้อยเราหาได้ตัวเดียวครับวางที่หกเลยครับ แล้วก็ไปตรวจสอบดูนะครับงวดที่หนึ่งบวกกับงวดที่สองได้ผลของงวดที่สามนะครับคือการบวกแบบข้ามงวดนี่นะฮะ แล้วไปตรวจสอบดูงวดที่สามก็คืองวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบนี่นะเลขที่ออกก็คือ หกเก้าหกครับเลขหลักร้อยอยู่ที่หกนะฮะนี่นะครับเลขหลักร้อยนะครับอยู่ที่หกนะฮะ แล้วก็ไปดูงวดต่อไปนะครับหางวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะฮะ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดโดยใช้เลข งวดของ อ่า หนึ่งเดือนสิบบวกกับสิบหกเดือนสิบครับ ใช้เลขหลักพันฮะ แล้วก็หลัก หลักสิบนะฮะ หลักพันกับหลักสิบนะครับแล้วก็หลักแสนของงวดที่สองนะฮะ ชุดนี้เสร็จแล้วเราก็จะไปวางไว้ที่ หลักร้อยนะครับ ตัวนี้ก็บวกกันอย่างนี้นะครับก็คือหกบวกกับเจ็ดได้สิบสาม สิบสามบวกกับห้าได้สิบแปดวางที่แปดนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปตรวจสอบดูข้อมูลของงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดเลยนะฮะ หนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะฮะตัวนี้ครับ สาม สี่ ห้า แปด เก้า แปดอยู่ที่แปดครับเลขหลักร้อยนะครับเข้าที่แปดนะฮะ แล้วเราก็จะไปหางวดต่อไปเลยครับงวดประจำวันที่ สิบหกเดือนสิบเอ็ดนะครับโดยใช้ข้อมูลของหนึ่ง สิบ หกเดือนสิบกับหนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะฮะ ก็คือใช้เลขเหมือนกันกับตัวข้างบนนี้เลยนะฮะ นี่นะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะ แล้วเราก็จะไปวางไว้ที่หลัก ร้อยนะครับ วางไว้ที่หลักร้อยนะครับตัวนี้ก็บวกกันตามสูตรข้างบนเลยนะครับ เก้าบวกกับเก้าได้สิบแปดครับสิบแปดบวกกับสาม ได้ยี่สิบเอ็ดนะวางที่หนึ่งเลยครับ วางตามสูตรไปเลยนะครับตัวเดียวนะครับ แล้วเราก็จะไปหาต่อของงวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนสิบสองนะฮะงวดนี้นะครับงวดที่จะถึงนี่นะฮะ ก็คือใช้เลข หลัก พัน หนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้งแล้วก็หลักแสน ของงวดประจำวัน งวดที่สองนะฮะ ตัวนี้เราก็จะดึงไปวางที่ หลักร้อยครับ มาต่อกันครับ หลักร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะคำนวณตรงนี้ห้า บวกกับเก้าได้สิบสี่ครับสิบสี่บวกกับ สี่ได้สิบแปดครับวางที่แปดเลยครับนี่นะหลักร้อยของงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบสองเราหาได้ที่แปดครับตัวนี้เลยฮะ ที่จะไป ดูงวดนี้ หลักร้อยเสร็จแล้วครับเราก็จะมาหาที่หลัก สิบครับ เราจะว่ากันไปทีละหลักเลยนะฮะ เพื่อให้มันได้ตรงหลักเลยนะก็หาไปทีละหลักเลยนะฮะ มาดูครับหลักข้อมูลของหลักสิบนี่มันเป็นตัวไหนฮะ ข้อมูลหลักสิบก็คือหลักสิบล่างนะฮะ หลักสิบล่างของงวดที่หนึ่งนะครับก็คือตัวนี้นะฮะหลักสิบกับหลักหน่วยล่าง หลักสิบกับหลักหน่วยนะฮะ ของงวดที่หนึ่ง ไปบวกกับ นะฮะ หลักสิบล่าง หน่วยล่างของงวดที่หนึ่งบวกกับร้อยบน กับสิบบนของงวดที่สอง นะ บวกร้อยบน กับสิบบนของงวดที่สอง มันจะได้แค่นี้แหละครับ เราก็จะไปวางไว้ที่หลักหน่วยกันเลยไอ้หลักสิบกันเลยนะครับตัวนี้นะครับ หลักสิบครับ ชุดนี้ ก็จะไปบวกกันตรงนี้เลยนะฮะ เป็นหลักสิบนะครับ ก็คือสาม ห้าบวกกับแปดได้สามนะฮะ ปักไว้ไปหน่อยนะฮะห้าบวกกับแปดได้สามครับ สามมาบวกกับเก้าได้สิบสอง สิบสองบวกกับเจ็ดได้สิบเก้าครับวางที่เก้าเลยครับตัวนี้นะฮะ หลักสิบครับ ไปตรวจสอบดูหลักสิบนะครับของงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบเลยครับงวดที่หนึ่งบวกงวดที่สองในงวดที่สามนะฮะก็คือหลักสิบครับเข้าที่เก้านะฮะ ตัวนี้เข้าที่เก้านะครับ ไปหางวดต่อไปเลยครับงวดที่หนึ่งบวกงวดที่สองไปหาผลงวดที่สามครับ นะเราก็จะเอาข้อมูลไปดูนิดนึงตัวนี้นะ ก็คือหลักสิบ ล่างหน่วยล่างของงวดที่หนึ่ง บวกกับร้อย บน กับสิบบนของงวดที่สองครับ ตัวนี้เราก็จะเสร็จแล้วก็เราไปวางที่หลักสิบครับ หลักสิบนะฮะ ตัวนี้ก็จะโยงกันไปเลยนะก็คือเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ครับสิบสี่บวกกับหกได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกกับเก้าได้ยี่สิบเก้าวางรางวัลงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะฮะ ก็จะเป็นแปดเก้าแปดนะครับเข้าที่เก้านะครับหลักสิบนะวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะฮะ ก็จะเป็นแปดเก้าแปดนะครับเข้าที่เก้านะครับหลักสิบนะฮะนี่นะครับหลักสิบนะฮะ หางวดต่อไปเลยครับงวดประจำวันที่ สิบหกเดือนสิบเอ็ดครับโดยใช้เลข ข้อมูล สิบหกเดือนสิบกับหนึ่งเดือนสิบบวกกันนะครับ มันก็จะใช้เลขหลักสิบ ล่างกับหน่วยล่างนะของงวดที่หนึ่งบวกกับร้อย บนกับสิบบนของงวดที่สองครับ ชุดนี้ก็บวกกันแบบนี้เลยนะฮะ วางหลักสิบนะครับ เสร็จแล้ววางที่หลักสิบครับชุดนี้ก็โยงกันเลยครับ ก็เป็น หกบวกกับหนึ่งได้เจ็ดครับ เจ็ดบวกกับแปดได้สิบห้า สิบห้าบวกกับเก้าได้ยี่สิบสี่ครับวางที่สี่เลยครับ หลัก สิบครับลองไปตรวจสอบดูงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดนะฮะ นี่ฮะงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดนี่เลขสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งอยู่ที่หนึ่งสี่ห้านะครับตัวสี่นี่นะครับก็คือตัวที่เราหานี่นะฮะเห็นไหมฮะมันจะตรงกับสี่เลยนะครับ แล้วก็หางวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบสองงวดนี้เลยนะครับ ใช้เลขหลัก ใช้ เลขหลัก งวดที่หนึ่งนะครับก็คือหนึ่งเดือนสิบเอ็ดแล้วก็สิบหกเดือนสิบเอ็ดสองงวดนี้บวกกันมันจะได้ผลลัพธ์ของงวดที่หนึ่งเดือนสิบสองนะครับลองดูนะฮะก่อนนี้จะบวกกันเราจะได้ตัวไหนนะลองดูนะฮะ หลักสิบล่างหน่วยล่าง แล้วก็หลักร้อย ของงวดที่สองเนี่ยนะฮะแล้วก็หลักสิบของงวดที่สองนะครับแล้วเราเสร็จแล้วเราไปวางที่หลักสิบเลยนะครับตัวนี้นะฮะ เราตั้งไว้ก่อนที่หลักสิบนะครับ ก็คือตัวนี้บวกกันเราโยงไปหากันเนี่ยฮะ แปด บวกกับเจ็ดได้สิบห้าครับสิบห้าบวกกับหนึ่งได้สิบหก สิบหกบวกกับสี่ได้ อันนี้มีผิดพลาดอะไรไหม สิบหกบวกกับสี่ได้ยี่สิบนะครับอะไรศูนย์นะฮะ ไม่ผิดนะฮะตามนี้ครับ ได้สองตัวแล้วครับหลักสิบกับหลัก หน่วยนะฮะ เออหลักสิบหลักร้อยกับหลักสิบฮะ หลักร้อยกับหลักสิบนะครับได้สองตัวแล้วนะครับสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสอง ตามนี้เลยครับดูต่อครับ ได้ครบ สำหรับหลักสิบกับหลัก หลักร้อยกับหลักสิบแล้วนะฮะมาดูที่หลักหน่วยกันครับ ดูข้อมูลให้ครบเลยนะฮะ หลักหน่วยนี้เปลี่ยนสีนะครับเป็นสีแดงนะครับเพื่อให้ความแตกต่างกันนะฮะ ให้เห็นชัดนะครับเป็นสีแดงนี่ครับหน่วยหน้า นะหน่วยหน้านะครับ ของ งวดที่สอง หน่วยหน้าของงวดที่สองนะฮะ หน่วยไม่ใช่นะหน่วยหน้านะฮะของงวดที่หนึ่งนะครับ หน่วยหน้าครั้งที่สองของงวดที่หนึ่ง บวกกับสิบหน้า งวดที่สอง ของงวดที่สอง หน่วยหน้าของงวดที่หนึ่ง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งของงวดที่สองนะ ตามนี้ครับก็คือตัวนี้ เลขหลักหน่วยนะฮะ หลักหน่วยครับ ขีดมาที่หลักหน่วยเลยนะฮะ เป็นของงวดที่หนึ่งนะฮะหลักหน่วย เป็นสามตัวหน้าของงวดที่หนึ่ง หลักหน่วยครั้งที่สอง ครั้งที่สองงวดที่หนึ่งนะฮะแล้วก็มาบวกกับหลักสิบ ของงวดที่สอง หลักสิบ สามตัวหน้างวดที่หนึ่งของงวดที่สอง นี่นะฮะวางที่หลักหน่วยครับชุดนี้นะครับ มันก็จะได้สองบวกกับสี่นะครับมันจะได้หกครับวางที่หกเลยครับ แล้วก็ สูตรที่จะบอกว่าบวกด้วยเลขคงที่ด้วยหนึ่งนะฮะมันก็จะเป็นเจ็ดนะฮะเป็นหกกับเจ็ดครับชุดนี้ครับ สาเหตุที่มันเป็นสองชุดก็คือ ตัวบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งชุดนี่แหละครับ จับคู่เลยครับเมื่อได้ครบแล้วนะครับร้อยกับสิบ กับหน่วยครบแล้วเราก็จับคู่มันก็จะได้เลขหกเก้าหกครับ หกเก้าหกนะครับ ชุดนี้ ไม่พอเหรออ่าตรงนี้เลยฮะ หกเก้าหกแล้วก็เป็น หกเก้าเจ็ดครับ ไม่พอไม่เป็นไรนะ ขยายตัวนี้ลงมาอีกนิดนึง มันจะชนเฟรมพอดีเลยนะฮะ ก็ไม่ได้ พอเห็นนิดนึงนะฮะ เอาไปดูต่อเลยนะครับงวดประจำวันที่ ไปดูผลก่อนนะครับผลตัวนี้นะครับมันก็จะอยู่ที่ รางวัลที่หนึ่งนะครับรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่ สิบหกเดือนสิบครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบนะครับเลขที่ออกก็คือห้าศูนย์เก้าหกเก้าหกนะครับเลขท้ายสองตัวที่ที่หกหนึ่งนะครับ มันเข้าที่หกเก้าหกชุดนี้ครับ หกเก้าหกนะฮะ แล้วก็มาดู งวดต่อไปเลยนะครับหกเก้าหกในเข้าแล้วนะครับงวดต่อไปก็คืองวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะฮะ หนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะฮะดูข้อมูลไว้ก่อนนะฮะนี่นะครับเราจะหาหลักหน่วยนะครับของงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดโดยใช้เลขหนึ่งเดือนสิบกับสิบหกเดือนสิบนะครับ หลักหน่วยนะครับก็คือ หน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่สองงวดที่หนึ่งบวกกับสิบ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งงวดที่สองครับชุดนี้บวกกันเสร็จแล้ววางที่หลักหน่วยเลยนะครับ ก็คือสองบวกกับห้าได้เจ็ดครับวางที่เจ็ดเลยครับ แล้วก็จะบวกต่ออีกหนึ่งแต้มนะฮะ เลขคงที่หนึ่งครับก็จะเป็นเจ็ดกับแปดครับชุดนี้นะครับ จับคู่ชุดนี้เลยครับได้ครบแล้วนะครับสิบกับหน่วยนะฮะ อ่าร้อยสิบหน่วยครบแล้วเราก็จะมาจับคู่ชุดนี้นะครับมันจะเป็น แปดเก้าเจ็ดครับ แปดเก้าเจ็ดนะครับแล้วก็ แปดเก้าแปดครับ แปดเก้าแปดครับ ได้ครบแล้วนะครับชุดนี้นะฮะ อันนี้ให้ชัดหน่อยนะฮะจะได้บอกดูกันเต็มๆนะฮะ จับคู่เลยครับ ชุดนี้เราจับคู่มันก็จะได้อยู่ที่ จับคู่เสร็จแล้วนะฮะแล้วก็จะมาตรวจสอบข้อมูลนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะครับสามสี่ห้าแปดเก้าแปดครับแปดเก้าแปดชุดนี้ครับ เข้าสามตัวตรงๆนะฮะ งวดที่สองแล้วนะฮะ มาดูงวดที่สามต่อไปเลยครับ งวดนี้จะเข้าตัวไหนนะฮะ งวดที่แล้วนี่แหละฮะ ก็คืองวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะครับ ข้อมูลที่เราต้องการอ่าไม่ใช่นะฮะงวดที่แล้วนี่คืองวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดฮะข้อมูลที่เราต้องการจะหางวดนี้นะฮะ นี่นะครับก็คืองวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบกับหนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะฮะ ข้อมูลที่ต้องการหานี่นะฮะ ที่จะมาบวกกันก็คือหลักร้อย หลักหน่วยของงวด ที่หนึ่ง หลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่สองงวดที่หนึ่งนะฮะ แล้วก็มา บวกกับหลักสิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งงวดที่สองครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปวางที่หลักหน่วยนะฮะ นี่นะครับมันก็จะได้เลขหลัก หนึ่งบวกกับสี่ได้ห้าครับวางที่ห้าเลยนะครับแล้วก็ต่ออีกหนึ่งแต้มนะครับ เป็นหกนะฮะ ชุดนี้ก็ สับสนพอๆกับสูตรเลยนะฮะ คนทำสูตรนี่ก็สับสนเลยนะฮะ ขออภัยด้วยนะครับ มาต่อกันเลยนะครับหนึ่ง สี่ ห้าครับจับคู่นะฮะหนึ่ง สี่ ห้าครับ หนึ่ง สี่ หกครับหนึ่ง สี่ หกนะฮะ ตรวจสอบครับ เมื่อได้ครบแล้วนี่ตรวจสอบดูผลการออกรางวัลงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดนะ สี่ห้าแปดหนึ่งสี่ห้านะครับสองตัวอยู่ที่สามเจ็ดมันอยู่ที่หนึ่งสี่ห้านี่ก็เข้าตรงๆเหมือนกันนะครับ สำคัญที่สุดก็คือที่ตรงนี่นะฮะ แต่การคำนวณก็อาจจะ คือคำนวณเนี่ยมันคำนวณถูกอยู่แล้วนะแต่ว่าคนที่คำนวณนี่สับสนไปหน่อยนะฮะ มาดูที่ผลกันแล้วกันนะครับเช็คที่ผลนี่ฮะที่สำคัญที่สุดคือผลนี่จะตรงหรือเปล่าเท่านั้นนะฮะ มาต่อกันนะครับงวดนี้เลยนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบสองครับมาตัวไหนครับ สูตรนี้เลยนะครับ หาหลักสิบ มันก็จะเป็น หลักหน่วยของสามตัวหน้างวดที่หนึ่ง เอ่อของ ครั้งที่สองงวดที่หนึ่งนะฮะ แล้วก็หลักสิบสามตัวหน้างวดที่ หนึ่ง ของครั้งที่หนึ่งงวดที่สองฮะ มันจะสับสนกันตรงนี้นะฮะนิดนึงนะฮะ ก็คืองวดที่หนึ่งบวกงวดที่สองนี่แหละครับ แปดบวกกับศูนย์ได้แปดครับ แล้วก็บวกต่ออีกหนึ่งแต้มนะฮะเป็นเก้าครับ ได้ครบแล้วครับ นี่นะฮะหาหลักสิบได้ครบแล้วครับหลักหน่วยได้ครบแล้วนะครับ จับคู่ชุดนี้เลยครับ มันก็จะได้แปด ศูนย์แปดนะครับ ชุดที่หนึ่งแปดศูนย์แปดครับชุดที่สองแปดศูนย์เก้าครับ ได้ครบแล้วครับสองหางเองนะฮะสำหรับสูตรนี้นะครับ ใครลองดูนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบล่ะครับ ถ้าชอบก็ลอง ตามกันดูนะครับเข้ากับเลขฝันไหมฮะ เลขฝันที่แอดบอกไว้ตั้งแต่ต้นรายการเนี่ยนะฮะ มันก็คือเลข ตัวนี้ฮะ ที่เราหาได้ในสูตรนะครับก็คือแปด ศูนย์แปดนะครับ แล้วก็แปดศูนย์แล้วก็เก้าครับ นี่นะฮะ สำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งธันวานะครับ ธันวาคม หกแปด ครับ ช่องส่องหวยนะครับ ช่องส่องหวยจัดให้ชุดนี้ครับ เอาไปพิจารณากันดูนะครับถ้าชอบก็ลองตามกันดูนะฮะ ถ้าไม่ชอบก็ ดูไว้เป็นแนวทางเอาไปเทียบกับข้อมูลอื่นๆดูนะครับ มันก็ต้องหาหลายทิศทางหน่อยนะฮะ อันนี้ก็แค่แนวทางนะครับ แนวทางในการเอาไปพิจารณานะครับนี่ฮะสำหรับสูตรนี้อีกหนึ่งสูตรนี้เป็นสูตรที่เรียกว่ามันก็เข้ามาสามงวดติดๆแต่ตรงๆกันด้วยนะฮะ สูตรแบบข้ามงวดครับ ก็คงจะมีแอดนะเป็นช่องส่องหวยชุด เอ่อเป็น เป็นคนแรกเนี่ยนะคิดว่านะฮะน่าจะเอาสูตรนี้มาใช้นี่นะเพราะว่าแอดก็คิดขึ้นมาเอง ก็คงจะไม่มีใครคิดขึ้นมาแบบแปลกประหลาดแบบนี้นะฮะก็ลองดูนะครับแต่ งวดนี้เข้ามันก็ถือว่าเป็นโชคของ คนที่ชอบเลยนะฮะ ขอให้เข้านะครับ สำหรับสูตรสามตัวนี่ครับเราก็จะยังเหลืออีกหนึ่งสูตรนะครับ เหลือหรือเปล่านะฮะ น่าจะมีอยู่นะฮะสำหรับ ชุดสุดท้ายหรือเปล่านะฮะอ๋อไม่มีแล้วนะน่าจะหมดแล้วนะ งวดนี้ก็ใกล้หวยออกแล้วนะครับน่าจะเป็นอีกสองสามวันก็จะ ถึงชุดสุดท้ายแล้วนะครับงวดหน้าก็คงจะของสุดท้าย แต่งวดนี้ลองเอาตัวนี้ไปพิจารณากันก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับ แล้วก็กดติดตามนะครับท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญนะฮะ กดติดตามอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเวลาลงวิดีโอมันจะได้ไปเตือนให้ท่านกดดูได้ทันทีนะครับ ก็หวังว่านะครับวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะฮะ เดี๋ยวตัวนี้เขียนเพิ่มมาให้นิดนึงนะฮะว่าเพราะว่าตัวนี้มันจะมองไม่เห็นนะฮะก็คือหก เก้าแล้วก็เจ็ดนะฮะ นี่นะฮะ มันจะหลุดเฟรมไปเนี่ยนะฮะ ก็เท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ รวยรวยเฮงกันทุกท่านนะครับพบกันวิดีโอหน้าบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ